สวัสดีค่ะพลอยค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะมาเพื่อนๆนะคะ มาดูแลผิวพรรณที่คลินิก Beauté équilibrée อยู่ที่ตึก CP Tower อยู่ชั้น 3 วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าพลอยกับพี่นกจะได้ทำทรีทเมนต์ตัวไหนกันบ้างเพื่อดูแลผิวหน้า เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ คุณหมออรัญ ร่วมเผ่าไทยค่ะ ประธานกรรมการ Beauté équilibrée medical spa and BEQ clinic ค่ะ และคุณหมอดนัยธรรมภิบาล แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางเวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับคุณหมอทั้งสองท่านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอดนัยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมออรัญ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะพลอยก็มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าของแต่ละวัยแต่ละช่วงมาปรึกษาคุณหมอค่ะ ดูแลผิวอย่างไรให้สุขภาพดีของแต่ละประเภทของผิวอะค่ะคุณหมอ
ครับก็ความจริงแล้วคือผิวมันก็มีทั้งผิวธรรมดาผิวผสมหรือผิวมันใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือการดูแลผิวโดยรวมเพื่อให้สุขภาพดีในทุกแบบจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการ
อืม
ดื่มน้ำให้มากครับเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวใช่ไหมครับการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเพื่อให้ผิวไม่ดูอ่อนล้าหรือว่าให้เกิดพวกรอยคล้ำใต้ดวงตาทั้งหลาย
อืม
นะครับรวมไปถึงอาหารการกินครับอาหารการกินก็คือทานพวกผักผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ให้หลากหลายครับก็คือจะช่วยชะลอความเสื่อมของผิวและ การ หลบแดดการป้องกันแดดนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่หมวกนะครับหรือการทาครีมกันแดดทั้งหลายนะครับอันนี้คือโดยรวมของผิวทุกประเภทจะดูแลไม่ต่างกันพอเป็นผิวในแต่ละแบบเนี่ยก็อาจจะต้องไปดูว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในแต่ละแบบเหมาะกับผิวแบบไหนอย่างคนที่ผิวแพ้ง่าย อาจจะต้องดูว่า ผลิตภัณฑ์นี้เราใช้ได้ไหมเราใช้แล้วมีอาการแดงแพ้อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
อืม
คนที่มีปัญหาหน้ามันจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ คุณลักษณะของตัวผลิตภัณฑ์นะครับเป็นครีมเป็นโลชั่นเป็นเจลแบบไหนที่จะช่วยควบคุมความมันอะไรพวกนี้นะครับก็จะดูในรายละเอียดที่แตกต่างกันไปแต่ก็คือโดยสรุปก็คือเพื่อดูแลให้ผิวสุขภาพดีอ่อนเยาว์ในทุกประเภทผิวเนี่ยเราดูแลจากพฤติกรรมต่างๆและอาหารการกินที่ผมว่าไปครับ
อ๋อค่ะเนี่ยค่ะปัญหาของผู้หญิงส่วนใหญ่เลยปัญหาสิว
ครับ
ตอนนี้คือปัญหาสิวผดเนี่ยมันมีมากคืออยากรู้อะค่ะว่าปัญหาของสิวผดเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเราจะมีวิธีการรับมือกับการเกิดสิวผดได้อย่างไรบ้างคะคุณหมอ
ครับ ครับผม ก็คืออ่ะคือโดย สิวตัวสิวเองเนี่ยคือโดยจากสาเหตุโดยส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับคือเกิดจากการอุดตันของรูขุมขน
อื
แล้วก็ทำให้รูขุมขนตรงนั้นที่มันมีท่อผลิตน้ำมันที่ว่าจะมาคอยเลี้ยงอยู่บนผิวหน้าเราเนี่ยมันออกมาไม่ได้มันก็เลยตันเกิดการเป็นสิว
ม อืม
นะครับ ส่วนสำหรับในบางคนอาจจะมีการเจริญของเชื้อราบางชนิดอาจจะเขาเป็นชนิดเดียวกับที่ทำให้เกิดโรคเกลื้อนนะครับที่ว่าอาจจะมีการเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับเลยทำให้เกิดมีอาการเป็นตุ่มแดงแล้วบางคนอาจจะมีอาการรู้สึกคันอันนั้นเนี่ยเราถึงได้เรียกว่าเป็นสิวผด นะครับก็คือในเรื่องของถ้าเป็นตัวการรักษานะครับก็คือมันก็ต้องใช้ยาพวกสูตรการรักษาสิวการทั่วๆไปมีเปิดหัวสิวอะไรพวกนี้อาจจะต้องมีพวกยาฆ่าเชื้อราเพิ่ม
อืม คุณหมอ อ๋อ คุณหมอมีทรีทเมนต์อะไรแนะนำไหมคะสำหรับคนที่เป็นสิวผดมีปัญหาเป็นสิวเกิดขึ้นเพราะ ปัจจุบันนี้สาวๆส่วนใหญ่ก็จะเลือกใช้การทำทรีทเมนต์เพื่อให้เห็นผลได้ไวขึ้นคุณหมอมีทรีทเมนต์อะไรแนะนำไหมคะ
ก็นอกจากการใช้ยาเราก็มีทรีทเมนต์นะครับก็อย่างเช่น เราเรียกว่าเป็น photodynamic
อื
นะครับเป็น photodynamic treatment เป็นการที่ว่าช่วยแบบช่วยเปิดรูขุมขนนะครับแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อสิวอะไรต่างๆ
ม อ๋อค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเราชะลอริ้วรอยชะลอริ้วรอยก่อนวัยเกิดแบบ ความชราอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยคุณหมอแนะนำทรีทเมนต์อะไรไหมคะ
จริงๆแล้ว <clears throat> ตัว photodynamic ที่ว่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันสามารถ มีหลายโหมดในการทำงานเพราะว่า
อืม
photodynamic เนี่ยมันจะเป็น นวัตกรรมที่ใช้ตัวคลื่นแสงนะครับลงไปทำงานกับผิว อย่างที่คุณหมอบอกครับว่า ถ้าหากว่าเราใช้คลื่นแสงประเภทหนึ่งมันก็จะสามารถฆ่าเชื้อสิวได้นะครับใช้คลื่นแสงอีกประเภทหนึ่งก็จะสามารถลดการอักเสบของผิวลงนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวนะครับทีนี้สำหรับทาง Beauté équilibrée หรือว่า BEQ Clinic เองเนี่ยนะครับเราจะนอกจากการใช้พวก photodynamic มาช่วยแล้วเนี่ยก็จะมีพวกเทคนิคนะครับในการทำทรีทเมนต์ไม่ว่าจะเป็นตัวมาร์คนะครับซึ่งตอนนี้คือมาร์คที่เราใช้อยู่เนี่ยก็คือเป็นมาร์คที่เรานำเข้าของฝรั่งเศส ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่ผิวได้รับความชุ่มชื้นที่เหมาะสมเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือในกลุ่มที่เป็น fine line หรือริ้วรอยเล็กๆเนี่ยมันก็จะดูจางลงอยู่แล้วนะครับ
อืมค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอทั้งสองท่านมากนะคะที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้วิธีการดูแลรักษาผิวหน้าของเรานะคะก็ขอขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่ให้คำแนะนำค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าพลอยกับพี่นกนะคะจะได้ทำทรีทเมนต์ตัวไหนบ้าง